JK โนสวัสดีค่ะ ชมบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ พื้นที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ตารางวา ตั้งอยู่ที่ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีค่ะ พื้นที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ตารางวานะคะ ราคา สองล้านสองแสนบาท พร้อมบ้านพักด้วยนะคะ อาจจะรีโนเวทกันสักหน่อยค่ะ เพื่อความสวยงาม อยู่ใกล้กับถนนมอเตอร์เวย์ ห้าร้อย เมตรนะคะ อยู่ใกล้ตลาดนัด หนึ่งร้อย เมตร อยู่ใกล้เซเว่น ซี เจ สะดวกสบายค่ะ ต่อรองราคาได้นะคะ เพื่อเอาไปปรับปรุงเพิ่มเติมนะคะทุกท่าน สนใจแปลงนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมติดต่อกันได้ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปเลยค่ะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อไว้ให้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ